สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องยนต์การเกษตรครับ ทุกรุ่น เครื่องตัดหญ้า เลื่อยยนต์ เครื่องสูบน้ำ พวกนี้ครับถ้าไม่ได้ใช้นานๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ เอาน้ำมันออกให้หมดเลยนะฮะ หรือสตาร์ทให้มัน เอาน้ำมันเทออกทิ้ง เก็บไว้ หรือว่าเก็บไว้ใช้ในคราวหน้า ที่มันค้างในคาบูสตาร์ทให้มันติดและให้มันดับเองนะฮะ จะยืดอายุการใช้งานของ คาบูครับ ทำให้ติดง่าย ครับ เหมือนกันทุกตัวเลยนะฮะเครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ นะฮะ หลักการทำงานการใช้เหมือนกันหมดเลยฮะน้ำมันอย่าให้มันค้างในท่อครับ เนี่ยครับ เป็นปัญหาทุกตัวครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำเครื่องพ่นยาครับ เหมือนกันหมดเลยครับ ทิ้งไว้นานๆเอาน้ำมันคาไว้ครับ ต้องกลับมาล้างคาบู ทุกตัวเลยครับจะเป็นแบบนี้ นะฮะ เครื่องสูบน้ำตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ทำการจัดส่งต่างจังหวัดครับ ฝากไว้ด้วยครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ วิธีการ ใช้เครื่องมือการเกษตรให้ติดง่ายๆ ให้ยาวนานครับ ฝากไว้ด้วยครับ